สวัสดีครับ คลิปนี้บ่ได้ตั้งใจมาว่าสิเฮ็ดคลิปครับ ว่าสิมาล้างรถ พอดีบักตัวไล่นะมันนำมากวน ว่ายิ่งมีตัวเดียว ญาติอ้ายซ้ำ เลยจะมาโซ เลเรื่องหางสามเนาะครับเดี๋ยวมืออื่นก็สิเปลี่ยนเป็นหางหาแล้วหรือหางพ่วง อันนี้ก็เป็นหางสามรุ่นเก่าครับ เป็น ซี เอ็ม ที รถคันนี้เป็น ซี เอ็ม ที ทั้งหมดล่ะครับ ชุดมัน ชุดใบมีดน้ำ ครับ ใบมีด แล้วก็หางสาม ไปซื้อมาแต่สว่างเดียนดินครับแต่สมัยพ่อสอห้าสิบ ห้าสิบเมื่อห้าสิบเอ็ดห้าสิบห้าสิบเนี่ยครับ เมื่อห้าสิบกับห้าสิบเอ็ดล่ะ มันก็หลายปีละผมก็จื้อบ่ได้ครับ แต่ก่อนพระเอกบ้านน้องไงก็เป็นขั้นนั้นครับขั้นของเตาไส้ ผมก็เทั้งขับเทั้งเรียนหนังสือขั้นนั้น สู่กันเบิดขึ้นสอดแจง รถขั้นนั้นใส่เบิดบ้านครับ เบิดบ้านน้องกรุงมีอยู่สามขั้น ก็จะมีขั้นของเตาไส้ ขั้นของนานึก นะครับ ทางออกบ้านครับ ของนาเล่ รับจ้างนี่บู๊ย ว่ามันคน มาเอาบุญยังมือเศร้า ไถข่อยก้อนเนี่ยไถข่อยก้อนเนี่ย ขั้นนี่ก็ท่านอยู่ครับจักหน่อย ก็พอดีว่าชื่อมาช่วงนั้นก็งานหลายหลายเติบอยู่ครับ ผ่านพ่วงก็ได้ปีละชุดก็เบิดล่ะ งานอ่างแห้ง ล่มต่ออ้อยเนี่ย ล่มต่ออ้อย บุกเบิกหันนี่โอ้ยเยอะแยะครับแต่ก่อนเขาเจ้าเฮ็ดอ้อยอยู่บ้าน แต่ปลูกอ้อยก็ ปีละ สองร้อยสามร้อยไร่ครับ อาชีพรับจ้าง สิฮอดเรื่องง่ายบ่ติมึงเว้าไปฮอดไกลแต่ติ <laughs> ครับเดี๋ยววันนี้บัด นี้ก็สิกลับมาสู่เรื่องเก่าครับ ตัวนี้เป็นหางสามสมัยแตะกอนมันจะแพงกว่าหางหา ครับ เลยเขาเจ้าให้เลือกเอาว่าสิเอาหางหยัง ก็เลยได้หางสามตัวนี้มาครับนี่ นี่ละ มาขี่ไล่ง่ายนี่ละ ไถจังใดก็ไถบ่ดีครับ ผมก็ โอ้ยผมก็ เบิด ความจิแต่งหาคือกัน เพราะว่าหาง ตะกี้นั่นก็เพิ่นก็บอกปรับอยู่สองอย่างนะครับ การขับรถ ก็จะมีตัวนี้ ปรับพันหน้ากับแขนกลาง ถ้าแขนกลางนี้การปล่อยออกในมุมหางสามผมว่าไถดีกว่าไอ้สียกตัวนี้ขึ้นครับ ตัว แขนปรับทั้งหน้านี่ เขาเอิ้นว่าแขนยกครับ แขนยกข้างขวา ก็ไถมาได้ สักพักนึงก็รู้สึกว่ารถมันวันแห้ง เลยสังเกตเบิ่งครับ พี่กระถ่ายเพิ่น เงาก็ดูมาปักอยู่พี่ ไถไปไปนี่ กระถ่ายมันจีกลงนี่เนาะ เบิ่งจากมุมกล้องนะครับ มันก็สไลด์มาตั้งค้างมันนี่มันก็ลงลงมาหองอยู่แต่ว่ามันหังบิดมุมของหาง ล้อมันก็เลยได้ขวางคัก ผานหน้าแทบจะบ่ได้ขันขันลงพื้นเลยครับแทบจะบ่แตะดินเลยมันก็วันคือเก่า ตัดสินใจแล้วครับ ตัดครับตัดเทียที่หนึ่งแล้วก็ต่อ ต่อเข้าไปแล้ว ก็บ่อยากก็บ่อยากตัดเกินนะครับเพราะว่าคันต่อหลายเทื่อหลายมันบ่มัน ก็เลยตัดโซตัดทีละหน่อย ก็จะมาอยู่ เล่าๆนี้แหละครับ เบิ่งจาก มุมกระต่าย ก็ยังเปอยู่นิดนึง ก็ไถได้หลายไรเติบรับจ้าง ก็เลยไปไถน้ำกระเจ้าครับ ของกระเจ้าแล่นตรงดิ้งเลย หางมันที่เป็นหางไอ้ ซีเอ็มทีกันครับแต่ว่าเป็นโค้ง โค้งสั่น จำได้อยู่ เลยไปสังเกตเบิ่งกระต่าย ไปดำเบิ่งพี่เขาเจ้ายิ่งใส่เหลี่ยมนะครับเหลี่ยมน้ำหยดนะจุดศูนย์กลางของมันนะ นี่ก็เลยได้มาแต่งครับแต่งมุมใส่ แต่นี่ก็ยังมาถึงคักอยู่ครับ แต่ว่ายามมันลงพื้นแล้วมันจะคัดคัดเอง หางสามต้องคัดจังหน่อยครับ ปกติก็เร่งใส่ถอยเสียเนี่ย วิธีตั้งครับผู้เฒ่าเก่า สมมตินี่ก็คล้ายๆว่าเขาที่แล้วครับคัดถ่ายซ้ำนี่ก็ไถได้ มันบ่ได้เลิกจังเม็ดนะครับ เนี่ยซ้ำของกล้วยเหล็ก ป้อมใจเหล่าเบิดแล้วไม่มีเงินเปลี่ยนดอก <laughs> หางเตาไส้เป็นหาง เอส พี ที ครับก็เลยตัดสินใจซื้อหางหาใส่ไม้ ตัวนี้ติดมากับรถ เลยได้ปัญหามาแก้จุดหนึ่งไป ขั้นไหนที่ มีปัญหาคล้ายๆผมบอกกับลองปรับแต่งเบื้องใดครับ สมมตินี่หางชุ่มออกมาใหม่ๆสิเป็นไอ้ของไอ้ เฟิร์สหรือว่าหยังนี่ก็ ไถดีครับ เอส พี ที ก็ไถดี แต่ว่าหางบ่เปิ่มซ้ำไอ้ ไข่แห่งลีครับ ไข่แห่งลีนี่สุดยอดอีหลี แกนๆเข่าดีขนาด มุมกระไทยก็สิฟิกข้อมาให้ของเขาเจ้าสิสไลด์สไลด์จุดนี้ได้ครับสไลด์ข้อคัดไทยได้ เฮาเฮาบ่ต้องมาแต่งจังซี่นะตัวนี้มันเก่าในรุ่นปูอยู่ ก็สิเป็นข้อคือจังหางพ่วงเตาไส้ครับอ่าข้อสไลด์ เขาเอิ้นว่ารุ่นใหม่ นะครับ เราเฮ็ดมาเพื่อ เพื่อแก้ปัญหาตัวนี้แหละครับเพราะแขนลากรถแต่ละคันอาจสิมีไทยประดิษฐ์แหน่มาน้ำมันแหน่ หาลังคนก็ตัดแขนลากทางนี่สั่นกลัว ครับ คันสั่นหางมันก็ แกว่งมาทางนี้ว่าที่นี่ห้องสูเข้าไปมันก็เสียมุมของหาง ก็สิเป็นไทยถ้ำครับอันนี้ผู้เฒ่าเก่า มากขนาดดัดแปลง ดัดก็คักจังไทยบ่ได้ว่าที่นี่ เดี๋ยวสิลอง ถื่นเดินให้เบิ่งครับสินะ ไถเขาบ่ล่ะ หาง ซี เอ็ม ที นี่เป็นหางบ่ค่อยเข่าครับ ข้อเสียของเพิ่น คันเจอ ดินแก่นๆเนี่ยนี่ บ่บ่จมคือหมู่ โค้งหางมันแหงน ผานมันเลยหน้าผานมันเลยบ่กิกดินครับ แล้วสิ จวดให้เบิ่งจักข้องสองข้องครับ ซ้ำน้องมันลองไอ้ซ้ำน้องมันล้างรถแล้ว ได้ล้างน้ำมันหมดละมื้อนี้แต่เว้นควายเหรอ อันหนาลงครับครับนี่เดี๋ยว ครับ บาทเขาตัดไว้ในละบาท ข้อหางเพิ่นไปก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ เพิ่นจะอยู่จุดศูนย์กลางเพิ่นผู้เดียวดอก นี่ครับ จะนิ่งเลย บ่ได้เลี้ยงหางครับนี่ขี้ดิน สิบล้อมาเทไว้แล้วก็ยำมันเลยแกน มันลงได้ซ้ำนี่ครับข้อเสียของหางอันนี้ ต่อม้วนหญ้านี่ดีครับ ประมาณนี้แหละครับหางหาก็คล้ายๆกันครับ คันบ่ยืนกลางร่องนี่ก็ สิวันถ้ารถสองเพลาบ่มีปัญหาครับไถได้สบาย บ่มีกระต่ายก็ไถได้ เพื่อให้เป็นประโยชน์ก็ลองเอาไปใส่เบิ่งนะครับ ผมก็ได้มาจากประสบการณ์ส่วนตัวล้วนๆครับ แล้วเหรอวะ เออ แล้วไป เป็นทะเลเบิดเหรอ
แล้ว
ต่อน้ำไว้แน่สิสิ กี่ต้มมัก
ยัง
วายทะละล่างอยู่
ร่างยังอีก
ล่างรถเรือนแล้ว
มันเลี้ยว
บ่เลี้ยวมาญาติกันเนาะ
ต่อยัง
ฮะ
ต่อยัง
บ่สิสีดวะต่อใส่น้ำมันถังไหม
สายไฟมาต่ออีกบ่
ต่ออีกแล้ว นี่นะครับเก๋ามาแต่รุ่นปู่ เกิดก่อนเตาไส้อีกครับเนี่ย โซเฟอร์สิบหกสิบเจ็ดคน <laughs> แซมมหัดนี่แหละครับ จ้าจำได้ ผมก็จะเป็นน้องลาโมเป็นอาจารย์เต้าไส้ครับ ที่มหัดรถครับขั้นไหนเมื่อกี้นี่ อาจจะมีไว้ซ้ำนี้เนาะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ อาจสิมั่วไปเนี่ยกะอย่าว่ากันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาพาจาก ไปกันเด้อสวัสดีครับ